สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Neo กัน Neo เป็นเครื่องบิน คล้ายๆไกเกอร์เลยล่ะ แต่ความสามารถมันคือนี่ cloak Wind Walk ล่องหนได้นั่นเอง อย่างเกรียนน่ะ เป็นหน่วยสอดแนมหน่วย spy ที่แบบแอบยก unit มาวางบุกป้อมได้โคตรดีอ่ะ ถึงจะแบกได้น้อยก็เหอะแค่พันเจ็ดโอเค มางอกันเลย Neo ร่างคนคลิกขวาจะ wind walk ดูดิ อย่างเจ๋งอ่ะ กดคลิกกลางจะปล่อยคลื่นกากติกบาสการเราหัดกับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ข้อเสียของมันก็คือ wind walk แล้วเราก็มองไม่เห็นยานตัวเองเหมือนกันว่ะ <laughs> ข้อเสียข้อคือบางไปหน่อยเลือดแค่พันเดียวเองอืม Neo งักงองเป็นแล้วก็มาก็ชาร์ก Neo งอทดสอบเมื่อกี้ว่าบินผ่านฐานศัตรูศัตรูจะเห็นเราไหม ไม่เห็น แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่เห็นตัวเอง <laughs> หางเป็นฉลามเลยอ่ะ มีโบกผิวด้วยอ่ะ น่ารักฮะศัตรูไม่เห็นเรานะฮะ แค่พอกดปล่อยเท่านั้นแหละ เห็นเลย อ้าว energy หมดอีก ขาอยู่ไหนอ่ะ โอเค ลองสำหรับชาร์ก Neo พอแล้วก็มาก็สกา Neo สีอย่างเด่นอ่ะ แต่พอล่องหนก็ อืมนะ เป็นหน่วยสอดแนมที่ดี แต่ energy หมดก็ล่องหนไม่ได้ <laughs> กระตีมพัง โอ้โห อลังการ อลังการงานเฟือง ฟันเฟืองเยอะไปหมดเลย แต่ปีกแปลกๆนะ บินว่อนบุกขาทัดตัว อ้าว อ้าว energy หมดกลับแล้วงี้ โอเค ต่อมาก็ Envision Neo ค่อยเหมาะกับสปายหน่อยสีอย่างนี้ Missile ตามมาแล้วถ้าล่องหนมันจะเห็นหรือเปล่าวะ ไม่เห็นน่ะ เอ๊ะหรือหมดระยะแล้ว ไม่แน่ใจก็ลองใหม่ อ่า energy หมด อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อมาอันสุดท้าย โกคิก Neo อืม ก็โกคิกผมเชื่อนะ Energy หมดอะกะจะงอเขาหน่อยมันจะโดน missile ไหมตอน wind walk อะ มางอกันเลย อืม ใกล้ไป Energy หมดอีก ลองใหม่ลองใหม่ เออ โชว์ความเกรียนของ Neo ดีกว่า แบก คลิกขวา อืม แต่ตูไม่เห็นแล้ว หาจุดปล่อยอีกที ปล่อย คลิกขวากลับ นี่แหละความเกรียนมัน เอาฐาน เอาฐานมายึด ทำไงเกียร์ก็บุกหาศัตรูได้อะ แต่แบกได้น้อย นั่นก็ข้อ นั่นก็ข้อเสีย โอเค จบสำหรับคลิปการแนะนำ Neo เพียงเท่านี้ ถ้าชอบใจกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ <laughs> ส่วนใครอยากเล่นด้วยกันก็เข้า Steam โหลด AirMech ไปเล่นกันเลย ไว้เจอกันคราวหน้าเนาะ บ๊ายบาย